สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันพฤหัสบดีที่ 17 ธันวาคม 2020 มาอัปเดตข่าวสารการลงทุนที่เกิดขึ้นกันนะคะ คณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินหรือ FOMC ของธนาคารกลางสหรัฐ มีมติเป็นเอกฉันท์คงอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นไว้ที่ระดับ 0 ถึง 0.25% และยังคงมาตรการ QE ต่อไป โดยเฟดมีมุมมองต่อเศรษฐกิจสหรัฐดีขึ้นนะคะ โดยคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจสหรัฐในปีนี้จะหดตัวเพียง 2.4% จากเดิมที่คาดการณ์ว่าจะหดตัวอยู่ที่ 3.7% และในปี 2021 คาดการณ์ว่าจะขยายตัวอยู่ที่ 4.2% จากเดิมที่คาดการณ์ว่าจะขยายตัวอยู่ที่ 4% ส่วนในปี 2022 คาดว่าจะขยายตัวอยู่ที่ 3.2% จากเดิมที่คาดว่าจะขยายตัวอยู่ที่ 3% อีกทั้งเฟดยังได้ปรับเพิ่มคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อและปรับลดคาดการณ์อัตราการว่างงานลง โดยคาดว่าในปีนี้และปีหน้าอัตราเงินเฟ้อจะอยู่ที่ระดับ 1.4% และ 1.8% ตามลำดับ ทั้งนี้เฟดยังยืนยันที่จะยังคงสนับสนุนการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเพื่อให้การจ้างงานฟื้นตัวและเงินเฟ้อปรับตัวขึ้นเหนือระดับเป้าหมายที่ 2% ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีการเปิดเผยตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจนะคะ อย่างตัวเลขยอดค้าปลีกในเดือนพฤศจิกายน ออกมาปรับตัวลดลง 1.1% ซึ่งเป็นการปรับตัวลงเป็นเดือนที่ 2 ติดต่อกัน หลังจากลดลง 0.1% ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และการที่ภาคครัวเรือนมีรายได้ลดลงเนื่องจากมีผู้คนจำนวนมากที่ประสบกับภาวะตกงานค่ะ นอกจากนี้กระทรวงการคลังสหรัฐยังมีการเปิดเผยรายงานรอบครึ่งปีว่าด้วยประเทศที่บิดเบือนค่าเงิน โดยได้ขึ้นบัญชีเวียดนามและสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่มีการปั่นค่าเงินเพื่อหวังผลทางการค้า ซึ่งสหรัฐอาจมีการออกมาตรการทางภาษีเพื่อเป็นการตอบโต้ในอนาคต ขณะที่สหรัฐได้ขึ้นบัญชีไทย ไต้หวัน และอินเดีย เป็นประเทศล่าสุดที่ถูกจับตามอง เนื่องจากอาจจะมีการใช้มาตรการลดค่าเงินเมื่อเทียบกับสกุลเงินดอลลาร์ ตลาดหุ้นสหรัฐที่ส่วนใหญ่ปิดตัวในแดนบวกมีเพียงดัชนีดาวโจนส์ที่ปิดตัวในแดนลบ จากการแถลงของเฟดที่มีมุมมองต่อเศรษฐกิจของสหรัฐดีขึ้น โดยดัชนีดาวโจนส์ปิดตัวลดลง 0.15% ดัชนี S&P 500 ปิดตัวเพิ่มขึ้น 0.18% และดัชนี NASDAQ ปิดเพิ่มขึ้น 0.5% เป็นการทำระดับสูงสุดใหม่ สำหรับตลาดหุ้นยุโรปที่ล้วนปิดในแดนบวก จากความหวังที่การเจรจาข้อตกลงทางการค้า Brexit อาจจะสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ โดยดัชนีสต็อก 600 ปิดเพิ่มขึ้น 0.82% ดัชนี CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดเพิ่มขึ้น 0.31% ขณะที่ล่าสุด รัฐบาลฝรั่งเศสได้นำมาตรการเคอร์ฟิวมาใช้แทนมาตรการล็อกดาวน์ โดยมาตรการเคอร์ฟิวดังกล่าว จะได้รับการยกเว้นในช่วงวันคริสต์มาสอีฟ แต่จะไม่ยกเว้นในคืนวันสิ้นปี ขณะที่บาร์และร้านอาหารจะยังคงต้องปิดให้บริการไปจนถึงวันที่ 20 มกราคม ปีหน้า ขณะที่ดัชนีแดกตลาดหุ้นเยอรมันปรับตัวเพิ่มขึ้น 1.52% ดัชนีฟุตซี่100ตลาดหุ้นลอนดอนปิดตัวเพิ่มขึ้น 0.88% มาดูกันที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียกันนะคะ ที่ส่วนใหญ่ปิดตัวในแดนบวก จากความหวังที่ว่าสหรัฐจะสามารถออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ได้ในเร็ววันนี้ หลังผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภาสหรัฐกล่าวว่า การเจรจาถึงการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อเยียวยาประชาชนและภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ระหว่างแกนนำในสภาคองเกรส มีความคืบหน้ามากขึ้น โดยดัชนีเนกิของตลาดหุ้นญี่ปุ่น ปิดเพิ่มขึ้น 0.26% ขณะที่มีการรายงานยอดส่งออกของญี่ปุ่นในเดือนพฤศจิกายนออกมาลดลง 4.2% สวนทางกับที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะปรับตัวขึ้น 0.5% ถือว่าเป็นการปรับตัวลงติดต่อกันเป็นเดือนที่ 24 โดยได้รับแรงกดดันจากการชะลอตัวของอุปสงค์ในสหรัฐและจีนค่ะ ขณะที่ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีน ปิดตัวลดลงเล็กน้อยที่ 0.01% ขณะที่ MSCI ซึ่งเป็นบริษัทจัดทำดัชนีระดับโลก ประกาศว่าจะถอดหุ้นของบริษัทจีนทั้ง 7 แห่งออกจากการคำนวณในดัชนี MSCI ระดับโลก หลังจากที่สหรัฐกำหนดมาตรการคว่ำบาตรการซื้อหุ้นของบริษัทจีนในกลุ่มนี้ โดยจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 5 มกราคม ปี 2021 เป็นต้นไป โดยดัชนีฮั่งเซ็งตลาดหุ้นฮ่องกงปิดเพิ่มขึ้น 0.96% ดัชนีคอมโพสิตตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปิดเพิ่มขึ้น 0.54% มาดูตลาดหุ้นไทยนะคะ SET Index ปิดเพิ่มขึ้น 0.33% สอดคล้องกับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียที่ส่วนใหญ่ปิดตัวในแดนบวก มาดูราคาทองคำและน้ำมันกันบ้างนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปิดเพิ่มขึ้น 0.2% จากข้อมูลเศรษฐกิจที่ซบเซาของสหรัฐ เป็นปัจจัยหนุนแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ WTI ปิดเพิ่มขึ้น 0.4% จากการรายงานของสำนักงานสารสนเทศด้านการพลังงานของรัฐบาลสหรัฐหรือ EIA ที่ระบุว่า สต็อกน้ำมันดิบสหรัฐลดลง 3.1 ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่สิ้นสุดวันที่ 11 ธันวาคม ซึ่งมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะลดลงเพียง 1.9 ล้านบาร์เรล สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในสัปดาห์นี้ ภาวะตลาดการเงินโดยรวมยังเป็น Risk On ต่อเนื่องจากเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นเดือนที่สินทรัพย์ส่วนใหญ่ให้ผลตอบแทนเป็นบวกยกเว้นทองคำ โดยเรามองว่าเซนติเมนต์ดังกล่าวน่าจะส่งต่อมายังเดือนธันวาคม และมีโมเมนตัมให้สินทรัพย์เสี่ยงปรับตัวสูงขึ้นได้ โดยมีปัจจัยสำคัญคือ 1. ความคืบหน้าของวัคซีน ซึ่งคาดว่าจะได้เริ่มทยอยฉีดให้กลุ่มเป้าหมายตั้งแต่ช่วงปลายปีนี้ 2. การคาดการณ์เรื่องของนโยบายการคลังในปีหน้า ที่ประเทศหลักๆนำโดยสหรัฐน่าจะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม และ 3. การฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องของเศรษฐกิจต่างๆ สะท้อนจากดัชนี PMI ภาคการผลิตที่ส่วนใหญ่ประกาศออกมาอยู่ในเกณฑ์ขยายตัวค่ะ อย่างไรก็ตามยังคงมีปัจจัยเสี่ยงในเรื่องของความขัดแย้งระหว่างสหรัฐและจีนที่เริ่มกลับมาเป็นประเด็นอีกครั้ง โดยเรายังคงแนะนำสะสมกองทุนในธีมการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกได้แก่ กองทุน 1UGG กองทุน 1GCOM กองทุน Principal G Brand และกองทุน KT ASEAN และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB Thai Bank สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ